สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการศิลเล่าข่าว ในช่อง SIN Football Official กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราก็ยังมีข่าวฟุตบอลมากมายหลายข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นข่าวทีมปืนใหญ่ได้ตัวคริสเตียนนอร์การ์ดให้เข้ามาร่วมทีมเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เพิ่งมีข่าวกันเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง หรือว่าจะเป็นข่าวที่พี่โดคริสเตียโนโรนัลโดต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีก โอ้โห พี่โด สี่สิบ แล้วนะครับ ยังไหวอีกเหรอเนี่ย แต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกัน เราไปดูผลบอลศึกสโมสรโลกที่ลงเล่นกันเมื่อคืนนี้กันก่อนดีกว่า เมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม E และกลุ่ม F ในนัดที่ สาม ผลการแข่งขันในกลุ่ม F ก็มีดังนี้นะครับ ทีมดอร์ทมุนด์เอาชนะทีมอุนซันฮุนได หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และทีมมาเมโลดี้ซันดาวเสมอกับทีมฟลูมิเนเซ่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ทำให้กลุ่ม F นี้ทีมดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์กลุ่ม และทีมฟลูมิเนเซ่เป็นทีมรองแชมป์กลุ่ม ส่วนผลการแข่งขันในกลุ่ม E ทีมมอนเตเรชนะทีมอุราวะเรดไดมอนด์ สี่ ประตูต่อศูนย์ และทีมอินเตอร์ชนะทีมลิเวอร์เพลท สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้ทีมอินเตอร์เป็นแชมป์กลุ่ม และทีมมอนเตเรเป็นรองแชมป์กลุ่ม ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทีมอินเตอร์จะเจอกับทีมฟลูมิเนเซ่ และทีมดอร์ทมุนด์จะเจอกับทีมมอนเตเร ตอนนี้เราได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เจ็ด คู่ สิบสี่ ทีมกันแล้ว ขาดอีกแค่ สอง คู่เท่านั้นเราก็จะได้ครบทั้ง สิบหก ทีม ซึ่งในวันพรุ่งนี้เราก็จะได้รู้กันแล้วว่า สิบหก ทีมมีใครกันบ้าง แต่ตอนนี้เพื่อนๆคนไหนที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กันเยอะๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์มากๆ ทาง YouTube ก็จะเปิดการมองเห็นมากขึ้น คลิปนี้จะได้มียอดวิวมากขึ้น มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้กับผม ให้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มเล่าข่าวกันที่ทีมนอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อน เราไปเริ่มกันที่ทีม เอ ซี มิลานกัน ฟาบริซิโอ นัมมาโนก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าสโมสร เอ ซี มิลานสามารถบรรลุข้อตกลงทางวาจา ในการคว้าตัวลูก้าโมดริก นักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชีย ให้เข้ามาร่วมทีมปีศาจแดงในรูปแบบฟรีเอเย่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดในสัญญา โมดริกจะเข้ามารับการตรวจร่างกายและลงนามในสัญญาหลังจากจบศึกสโมสรโลกเสียก่อน ลูก้าโมดริกถือได้ว่าเป็นนักเตะที่อิกลี่ทาเรผู้อำนวยการสโมสร เอ ซี มิลานคนใหม่ ใฝ่ฝันที่จะดึงตัวมาร่วมทีม และในครั้งนี้ความฝันของเขาเป็นจริงแล้ว มารับของจากคุณไตรภพได้เลย ฮ่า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  ข่าวต่อไปเป็นข่าวของพิโด ฟาบิซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรอัลนัสเซอร์เตรียมที่จะได้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับคริสเตียโนโรนัลโด นักเตะกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสอายุ สี่สิบ ปีของทีมอัลนัสเซอร์ได้แล้ว ตอนนี้การเจรจาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เป็นการคุยกันถึงเรื่องระยะเวลาในสัญญา ว่าจะเซ็น หนึ่ง ปีหรือว่าจะเซ็น สอง ปีกัน แต่มีการคาดการณ์กันว่าพี่โดต้องการเซ็นสัญญา สอง ปี นั่นก็หมายความว่าถ้าพี่โดอยู่ครบตามสัญญา สอง ปี พี่โดจะมีอายุ สี่สิบสอง ปีเลยทีเดียว ถ้าเป็นแบบนี้แล้วสถิติต่างๆที่พี่โดทำเอาไว้ คงยากแล้วล่ะที่ใครจะมาทำลายได้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea ฟาบิซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรอาร์เซนอลสามารถบรรลุข้อตกลงในการขอคว้าตัว เกปาอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนวัย สามสิบ ปีของ chelsea ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าฉีกสัญญา ห้า ล้านปอนด์ ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดในสัญญา เกปาจะเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูสำรองของราบิดรายาผู้รักษาประตูตัวจริง ส่วนตัวผมมองว่าไม่แน่นะว่าเกปามีสิทธิ์เข้ามาแย่งเป็นโกมือหนึ่งแทนได้เลยเพราะฝีมือการเซฟของเกปายังคงยอดเยี่ยมอยู่ ก็ดีใจแทนแฟนๆทีมปืนใหญ่ด้วยนะที่มีโกฝีมือดีทั้งสองคน อีกหนึ่งข่าวของทีม chelsea ฟาบิซิโอโรมาโนได้มีการตอบคำถามแฟนบอล chelsea ผ่านช่อง YouTube ส่วนตัวของเขา ถึงเรื่องอนาคตของนิโคลัสแจ็กสันนักเตะกองหน้าของทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในอิตาลี ฟาบิซิโอโรมาโนได้ตอบว่า มีคนถามเข้ามาเยอะมากในเรื่องของมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ทีม chelsea จะขายนิโคลัสแจ็กสันให้กับทีมในอิตาลี ผมก็ขอตอบว่าก่อนอื่นเลยต้องดูก่อนว่า chelsea จะเอายังไงกับอนาคตของแจ็คสัน เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะขายแจ็คสันเลยนะ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องพูดก็คือมันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับสโมสรในอิตาลี ที่จะเข้าไปพูดคุยกับ chelsea และสามารถจ่ายค่าตัวของแจ็คสันในแบบที่ chelsea พึงพอใจได้ คุณอย่าไปเชื่อข่าวที่ว่าทีมยูเวนตุสหรือทีมใดๆก็ตามในอิตาลีจะจ่ายค่าตัวแค่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโร เพราะตัวเลขแค่นี้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ทีม chelsea จะยอมขาย สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโร chelsea ไม่ยอมปล่อยแน่นอน ยิ่ง chelsea ไปคุยกับแฟรงก์เฟิร์ตเกี่ยวกับเอติทิกและแฟรงก์เฟิร์ตตอบกลับมาเรียกค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโรเนี่ย ขนาดเอติทิกยัง หนึ่งร้อย ล้านยูโร คุณก็พอจินตนาการได้ว่าทีม chelsea ต้องตั้งค่าตัวแจ็คสันเอาไว้สูงมาก ทีมจากอิตาลีมีงบประมาณไม่เยอะ คุณจะคาดหวังว่าพวกเขาจะมีงบประมาณหลัก สามสิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโรนี่นะ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าในอนาคตค่าตัวของแจ็คสันลดลงค่อยเข้ามาว่ากันอีกที นี่คือสิ่งที่โรมาโน่ได้บอกมา ข่าวสุดท้ายของทีม chelsea ฟอเรียนแพทเทนเบิร์กเขาได้รายงานว่าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีการเจรจาครั้งใหม่ระหว่าง chelsea และทีมดอร์ทมุนด์ในดีลของเจมี่กิตเทน ซึ่งการเจรจามีทิศทางไปในเชิงบวก ทางด้านทีมดอร์ทมุนด์ได้ส่งเซบาสเตียนเคลผู้บริหารของทีมเสือใต้ลงมาเจรจาด้วยตนเอง แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าการพูดคุยจะเป็นไปในทิศทางเชิงบวก แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ ทีมดอร์ทมุนด์อยากได้ค่าตัวกิตเทนอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านยูโร ตอนนี้ทีมดอร์ทมุนด์มองว่ามีทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวของกิตเทนหลายทีม จึงไม่อยากปล่อยตัวนักเตะในราคาที่ถูกเกินไป แต่ทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวของกิตเทน พวกเขาก็ไม่ได้มีการเข้ามาพูดคุยอย่างจริงจัง ข้อมูลล่าสุด chelsea ยื่นเข้าไป สี่สิบสอง ล้านปอนด์ ผมลองแปลงเป็นเงินยูโรก็ได้ประมาณ สี่สิบเก้า ล้านยูโร ดอร์ทมุนด์จะเอาที่ หกสิบห้า ล้านยูโร มันก็มีส่วนต่างกันที่ สิบหก ล้านยูโร ก็ถือว่าไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ ลองยื่นอีก สองสาม ครั้งก็คงจะได้ แต่ระวังทีมเสือใต้ให้ดีตอนนี้พวกเขาลุ้นในดีลของนิโก้วิลเลียมกันอยู่ ว่าจะได้ตัวนิโก้วิลเลียมมาร่วมทีมได้ไหม แต่ถ้าพวกเขาเกิดพลาดท่าไม่ได้ตัวนิโก้วิลเลียมมาร่วมทีมแล้วล่ะก็ พวกเขาจะหันมาสนใจแย่งตัวกิตเทนแน่นอน ถ้าจะให้ดีทีม chelsea ต้องปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุด ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมอาร์เซนอล ฟาบิซิโอโรมาโนและสื่อต่างๆได้รายงานตรงกันว่า สโมสรอาร์เซนอลสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวคริสเตียนนอร์การ์ดนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กอายุ สามสิบเอ็ด ปีของทีมเบรนท์ฟอร์ด ให้เข้ามาร่วมทีมปืนใหญ่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าตัว สิบเอ็ด ล้านยูโร ตอนนี้นักเตะอยู่ขั้นตอนเตรียมตัวเข้ารับการตรวจร่างกาย คริสเตียนนอร์การ์ดจะเข้ามาเสียบในสล็อตของโทมัสปาเตที่จะย้ายออกจากทีมในสิ้นเดือนนี้ เพราะไม่สามารถเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กันได้ อีกหนึ่งข่าวของทีมปืนใหญ่ ฟาบิซิโอโรมาโนได้ออกมายืนยันว่าไมส์ลูอิส สเกลี่นักเตะแบ็กซ้ายดาวรุ่งได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวกับทีมอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้ว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool เมื่อวานนี้ทางช่องของเราได้มีการรายงานว่าทีม liverpool ได้มีการเจรจาพูดคุยโดยตรงครั้งแรกกับทีมนาโปลีในดีลของดาร์วินนูนเอส แต่เป็นการเจรจาพูดคุยในระดับเบื้องต้นเท่านั้น และหลังจากนั้นได้มีสื่ออิตาลีได้ออกมารายงานว่าดาร์วินนูนเยสใกล้ที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมนาโปลีแล้ว หลังจากที่ทั้งสองได้มีการเจรจากัน แต่ข่าวจากสื่ออิตาลีนี้ ผมไม่ได้เอามารายงานเพราะเห็นว่าสื่อที่รายงานไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือมากสักเท่าไหร่ จนกระทั่งเมื่อวานนี้สื่อ เดฟ โอ ซี คอป ซึ่งเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือระดับ Tier ทู เขาได้อ้างถึงรายงานข่าวอิตาลีที่ได้รายงานว่าทีมนาโปลีใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวดาวินนุนเยสได้แล้ว ด้วยราคาค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโรบวกกับเงินค่า add-on อีก ห้า ล้านยูโร ซึ่งพอสื่อ เดฟ โอ ซี คอป หยิบข่าวนี้มารายงานผมก็มองว่าข่าวนี้มันก็มีความน่าเชื่อถืออยู่เหมือนกัน ผมจึงนำข่าวนี้มาเล่าในคลิปวันนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited ลอรี่วิทเวลเขาได้ให้สัมภาษณ์ผ่านช่อง Stretford Paddock ช่องของปีศาจแดง ซึ่งในช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์วิทเวลได้พูดถึงดีลของเอ็มบิวโมว่า ผมรู้สึกว่าดีลนี้มีความใกล้ข้อสรุปบางอย่าง เห็นได้ชัดว่าทีมเบรนฟอร์ดต้องการค่าตัวของเอ็มบิวโมสูงกว่า หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขข้อเสนอที่ทีมปีศาจแดงยื่นเข้าไปให้ถึงครั้งที่แล้ว ทีมเบรนฟอร์ดต้องการค่าตัวนักเตะรายนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นตัวเลขค่าตัวของคุนย่า ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวเลขมันใกล้เคียงกันมาก หลังจากนั้นฟาบิซิโอ โรมาโนก็ได้มีการรายงานข่าวนี้เช่นเดียวกันว่า ตอนนี้ทีม manchesterunited มีความมั่นใจว่า พวกเขาจะสามารถปิดดีลในตัวของเอ็มบิวโมได้สำเร็จ หลังจากที่ดีลนี้มีความคืบหน้าใกล้เคียงขึ้นไปอีก และตัวของเอ็มบิวโมก็มีการแจ้งให้กับทีมเบรนฟอร์ดได้รับทราบแล้วว่า ตัวเขาต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีม manchesterunited
เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่เรามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ